ถ้ามีใครสักคนบอกเราตั้งแต่เด็กว่า วันหนึ่ง เธอจะต้องล้มแน่ๆ เราคงตกใจและอาจจะพยายามหลีกเลี่ยงมันอย่างสุดแรง แต่เมื่อเราโตขึ้น เราถึงค่อยๆรู้ว่า มันไม่มีใครหนีพ้นหรอกความล้มเหลว ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหน มีประสบการณ์เท่าไหร่ หรือเตรียมพร้อมมาดีเพียงใด เราทุกคนล้วนต้องผ่านวันที่พลาด วันที่ทำดีที่สุดแล้ว แต่ผลมันก็ยังไม่เป็นอย่างที่หวัง ในตอนแรก ความล้มเหลวมันดูโหดร้ายมากนะ มันทำให้เรารู้สึกด้อยค่า รู้สึกว่าไม่เก่งพอ หรือบางทีก็หมดแรงจะเริ่มใหม่ แต่พอเวลาผ่านไป เราจะเห็นว่า ความล้มเหลวไม่เคยทำร้ายใครได้ตลอดไป มันแค่เตือนและสอนในแบบที่ไม่มีห้องเรียนไหนทำได้ มันสอนให้เราหยุดแล้วมองดูตัวเองจริงๆ สอนให้เรารู้จักคำว่าพอ ในวันที่ใจยังอยากจะสู้ และสอนให้เราเข้าใจว่า ทางที่ถูก บางครั้ง มันก็เริ่มต้นจากทางที่ผิดก่อนเสมอ หลายคนกลัวความล้มเหลว เพราะกลัวจะดูไม่ดีในสายตาคนอื่น แต่แท้จริงแล้ว คนที่กล้าล้มคือคนที่กล้าใช้ชีวิตมากที่สุด เพราะการกล้าพลาด หมายความว่าเรากล้าก้าว และทุกครั้งที่เราล้ม มันจะมีบางอย่างในตัวเราที่ลุกขึ้นได้เร็วกว่าเดิมเสมอ ลองนึกถึงตอนที่คุณหัดขี่จักรยานสิ คุณล้มกี่ครั้งกว่าจะทรงตัวได้ ไม่มีใครสอนให้ขี่จักรยานด้วยการอ่านหนังสือหรอก ทุกคนเรียนรู้จากการล้มจริงๆ เพราะรอยแผลที่หัวเข่ามันมีค่ามากกว่าคำบอกเล่าทั้งหมดในโลก และชีวิตก็เหมือนกัน ไม่มีใครเรียนรู้เรื่องการเติบโตจากวันที่ทุกอย่างราบรื่นหรอก แต่เราจะจำได้แม่นจากวันที่เราพลาดแล้วต้องลุกขึ้นเอง ความล้มเหลวไม่ได้มาทำลายเรา แต่มันมาช่วยชี้ทางให้เรารู้ว่าอะไรที่ไม่ใช่เรา และอะไรที่เรายังต้องเรียนรู้เพิ่มเติม มันทำให้เราถ่อมตัวมากขึ้น เข้าใจคนอื่นมากขึ้น และทำให้เรารู้ว่า ไม่มีใครสมบูรณ์แบบตลอดเวลา แม้แต่คนที่เราคิดว่าเขาไม่เคยพลาด จริงๆ แล้ว เขาก็เคยล้มมานับครั้งไม่ถ้วนเหมือนกัน อย่าเพิ่งเกลียดความล้มเหลวเลยนะ เพราะมันคือครูคนหนึ่งที่คอยอบรมเราแบบจริงใจที่สุด มันอาจพูดแรงไปบ้าง บางครั้งก็ทำให้เราน้ำตาตก แต่มันไม่เคยโกหกเราเลยสักครั้ง ทุกครั้งที่เราผิดหวัง ทุกครั้งที่เราเสียใจ มันกำลังบอกเราว่า นี่แหละ คือจุดที่เธอกำลังเติบโต ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกล้มเหลว อย่าเพิ่งรีบเกลียดวันแบบนี้ อย่าเพิ่งรีบตัดสินตัวเองจากผลลัพธ์แค่ครั้งเดียว ให้เวลากับมันหน่อย เพราะบางบทเรียนต้องใช้เวลาให้มันค่อยๆซึมเข้าใจ วันหนึ่งคุณจะขอบคุณความล้มเหลวครั้งนี้ เพราะมันจะกลายเป็นรากฐานให้คุณยืนได้มั่นคงกว่าเดิม จำไว้นะ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดสุด แต่มันคือครูที่กำลังสอนให้คุณเก่งขึ้นในแบบที่ไม่มีใครสอนได้